ตั้งใจทำงานให้บรรลุผลอย่างซื่อสัตย์ แม้อยู่ท่ามกลางความขาดแคลน เมื่อจะทำงาน อย่าหยิบยกเอาความขาดแคลนเป็นข้ออ้าง จงทำงาน ท่ามกลางความขาดแคลนให้บรรลุผล จงทำด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์
คุณวิไลวิชากร ดำรงตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สี่ จังหวัดสระบุรี เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เข้ารับราชการครั้งแรกวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
บอกว่าฉัน รักเธอห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
คุณมลิวัลย์แก้วมะเริง ดำรงตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชำนาญการ เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เข้ารับราชการครั้งแรก วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คติในการปฏิบัติงาน คิดดี พูดดี ทำดี
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยังพบเธอ ยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
คุณประเทืองเกษมสุข ดำรงตำแหน่งพนักงานพิมพ์ระดับสาม เกิดวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เข้ารับราชการครั้งแรก วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คติในการปฏิบัติงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
คุณประกอบเลกุล ดำรงตำแหน่งพนักงานธุรการระดับสาม เกิดวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เข้ารับราชการครั้งแรก วันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คติในการปฏิบัติงาน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ
เธอได้พบคืนวันบนทางดาวที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เธอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉันนั้นคิดถึง
นั้นคิดถึ ง นะนะ นะ มา ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ